สวัสดีครับ เพจรถโบราณ C70 ครับ และ ขายรถโบราณคลาสสิก C70 400 ครับ วันนี้จะมาแกะกล่องป้ายแดงครับดีมคุรุสภาครับผม นี่ครับมาใหม่เพิ่งมาถึงวันนี้ครับ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามครับผม ติดตามมาหลายท่านเลยครับ รอดีมคุรุสภาสีแดง วันนี้เพิ่งมาถึงครับ แกะกล่องใหม่ๆเลยครับ เป็นสีทำใหม่ครับ เครื่องก็ฟิตใหม่ สีนี้เป็นสีรถยนต์ครับผม 2K นกแก้วเต็มระบบครับ รับรองใช้ไป 4-5 ปีครับ ไม่มีซีดครับ เพราะเป็นสีรถยนต์ไม่ใช่สีสเปรย์กระป๋องครับ ท่อนี่คือสั่งใหม่ครับ ท่อมีมอก ครับผม แล้วก็ส่วนอะไรใหม่ก็คือมีแค่บังลมครับผม บังลมมือเบรกยางหน้ายางหลังใหม่ครับ ส่วนไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนกระจก ซ้ายขวาใหม่ ไฟหน้าของเดิมครับผม หน้ากากนี่ก็ทำใหม่หมดเลย แล้วก็มีโลโก้ก็เป็นของเดิมติดรถครับ ชุดเบรกหน้าเป็นดัมเบรกครับ มีสายเบรกแล้วก็สายเรือนไมล์ครับผม ฝั่งซ้ายก็มีฝาเครื่องปัดเงา พักเท้าใหม่ครับผมหน้าหลัง ซ้ายขวา บังโซ่ของใหม่ครับผม เบาะก็ของใหม่ครับ เรือนไม้เดิมครับผม เปลี่ยนแค่กระจกข้างหน้าใหม่ครับ วิ่งมา 66,530 กิโลครับ กุญแจ2ดอก ล็อกคอได้ครับ เหล็กกันตกนี่ก็ของเดิมติดรถนะครับ ก็เปลี่ยนยาง ข้างหลังนี้ใหม่ครับ ถังน้ำมันก็เดิมทำสีใหม่ครับ บิวใหม่ฟิตใหม่หมดเลยครับ เป็นอันนี้เป็นโลโก้ครับผมเป็นโลโก้ของดรีมคุรุสภา ตัวนี้จะหายากนะครับของเดิมของใหม่ไม่มีขายนะครับ อันนี้เป็นของติดรถเลยครับ CDI โรงงานครับผม ฝาเครื่องนี่ก็ชุบใหม่ครับ ดุมหลังก็ใหม่ครับผมชุบใหม่หมดเลยแล้วก็โช้คนี้ปรับระดับได้นะครับ ปรับนั่ง2คน หรือว่านั่งคนเดียวครับผมปรับได้ แล้วแต่น้ำหนักลูกค้าครับ ครับตะกร้าของใหม่กระจกมีครบครับ เดี๋ยวจะมาลอง สตาร์ท ฟังเสียงเครื่องให้ดูครับผม ใส่เกียร์ว่างออกครบ นะครับสตาร์ททีเดียวติดเลยครับ นี่ครับ เดินเบา นิ่มนิ่งครับ คือสวิตช์ฝั่งนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าครับ ตัวแรกคือ P คือไฟหรี่ครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับมีไฟหรี่ นี่นะครับ ไฟหรี่นะครับ แล้วก็มีไฟหน้าก็คือ ตำแหน่งนี้ครับ F H L ครบครับ ส่วนฝั่งซ้ายนี่คือเป็นสูงต่ำครับ นะครับสูงต่ำ สวิตช์นี้คือไฟเลี้ยวครับผมซ้ายขวา นะครับ ไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายแล้วก็เดี๋ยวลองเปิดดูฝั่งขวาดูครับ นี่ครับฝั่งขวา ไม่ออกครับดูช่างเขาเช็คมายังไงครับเนี่ย เดี๋ยวเช็คให้ดูอีกทีครับ พอรถเพิ่งมาถึงวันนี้ครับ เดี๋ยวดูไฟเลี้ยวฝั่งขวาให้ครับ เครื่องดีมากนะครับเพราะว่าช่างเขาฟิตเครื่องมาใหม่ครับ ทำลูกทำแหวนทำวาล์วมาครบ พร้อมใช้งานครับผม เดี๋ยวมาดูไฟเลี้ยวฝั่งขวา อ๋อขั้วมันหลวมนิดหนึ่งครับ ครับใช้ได้ครับผม ลองปิดเปิดใหม่ครับ เปิดฝั่งขวาอ๋อออกแล้วครับขั้วมันไม่ค่อยแน่นเมื่อกี้ครับผม ไงต้องขออภัยด้วยครับผิดพลาดนิดหนึ่งครับ ก็วันนี้เพิ่ง อัดเป็นคลิปวิดีโอแรกนะครับ ที่เป็นคุรุสภาแล้วก็มีเสียงพากย์ด้วยนะครับ ยังไงลูกค้าไม่เข้าใจยังไงก็โทรสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ตรงหลังคลิปครับผม ครับไฟเลี้ยวออกครบแล้ว นะครับยางหลังช่างเขาเปลี่ยนให้ใหม่ครับของใหม่เลยครับ ที่มันมืดนิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ยางหลังใหม่ ยางหน้ายางหลังใหม่ครบหมดครับ ปุ่มนี้คือแต่ครับผม ครับเครื่องฟิตใหม่เลยครับพร้อมใช้งานยาวๆ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแกะ ฝากระเป๋าฝั่งนี้ให้ชมดู ว่าข้างในมีอะไรครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น แบตเตอรี่นะครับช่องเก็บแบตเตอรี่12 โวลต์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ 12 โวลต์ให้ลูกค้าชมว่า รถเราเป็นงานบิ้วใหม่ครับ เรารีวิวให้ลูกค้าชมเลยว่าสินค้าเราเป็นประมาณนี้ครับ บิ้วใหม่ฟิตใหม่ทำใหม่หมดครับ ยังไงถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเป็นรีวิวครั้งแรกนะครับผม นี่ครับแบตเตอรี่ของใหม่เลยครับ ลูกก็ราวๆ 400-500 แล้วครับของใหม่มือหนึ่งครับผมแบตเตอรี่ แล้วอีกฝั่งหนึ่งครับก็เป็น น่าจะเป็นพวกกล่องไฟครับผมกับรีเลย์ไฟเลี้ยว เดี๋ยวแกะให้ลูกค้าชมเลย ว่างานเราทำไป ประมาณไหนถูกใจลูกค้าหรือเปล่าครับผม เพราะว่ารถก็ ไม่มีสต็อกไว้นะครับ โพสต์วันหนึ่งก็หมดครับ นะครับอันนี้ก็เป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวครับผมแล้วก็อันนี้กล่องไฟระบบ CDI ครับผม ก็ประมาณนี้ครับก็เนี่ยครับสีรถยนต์ดูนะครับ เงาครับผมหนา 2K นะครับ ใช้ไปนานๆนี่คือไม่มีเหลืองครับไม่มีซีดครับผม ยังไงก็ฝากลูกค้าพิจารณาดูครับผม นี่นะครับดรีมคุรุสภาสีขาว เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ สามารถโอนไปชื่อลูกค้าได้เลย แต่ลูกค้าต้องไปจดทะเบียนใหม่นะครับที่ขนส่งจังหวัดลูกค้า ก็สนใจยังไงก็ติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับผม หรือว่าจะแอดไลน์คุยก็ได้ครับผม ต้องอ่านดูข้างล่างด้วยนะครับ ระวังมิจฉาชีพนะครับ ต้องโทรเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวนะครับผม2เบอร์ 0856176687 ครับผมและอีกเบอร์ก็ 0874074466 ครับผม ขอบคุณครับ